สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมแตงไทย หรือเข้าหนมบ่าแต๋งลายเจ้า ขนมแตงไทย ถ้าเป็นต้นตำรับเดิมจะใช้เพียงแป้งข้าวเจ้านะคะ แต่เพื่อให้ขนมของเราเหนียวนุ่ม เราจึงใช้แป้ง4ชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มต้นการเตรียมด้วยการจัดเตรียมใบตองก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นกรวยใบตองค่ะ เช็ดทำความสะอาดใบตองให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองด้าน วันนี้เราจะทำให้ดู2แบบนะคะ แบบที่1ก็คือการตัดใบตองเป็นวงกลมก่อนค่ะ หาภาชนะจานชามที่เป็นวงกลมมาเป็นแบบนะคะ จากนั้นจะเตรียมไว้ก่อนค่ะ แบบที่2ก็คือ ฉีกใบตองแบบนี้ให้กว้างเท่าๆกันนะคะ แบบนี้จะม้วนเป็นกรวยก่อนแล้วก็ค่อยตัดทีหลังค่ะ แล้วอุปกรณ์สำคัญก็คือไม้กลัดนะคะ เราตัดเตรียมไม้กลัดมาจากทางมะพร้าวค่ะ ใช้ทางมะพร้าวแห้งแล้วก็ตัดเฉียงๆแบบนี้ เพื่อให้ไม้กลัดของเรามีความคมทั้งสองด้านนะคะ มีความแหลม เราจะม้วนใบตองของเราค่ะ ทำเป็นกรวยลักษณะแบบนี้ ถ้าอยากให้ปากแคบ เราก็ม้วนเข้านะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดใบตองค่ะ ตัดตกแต่งกรวย ปากกรวยนะคะ ด้วยกรรไกรให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้กรวยสำหรับใส่ขนมแล้วนะคะ ลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับใบตองแล้วก็ม้วนเข้าลักษณะนี้ค่ะ ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็ต้องลองจับทิศทางดูนะคะ ม้วนเข้าเพื่อให้ปากกรวยแคบค่ะ จากนั้นเราก็กลัดด้วยไม้กลัดแบบนี้นะคะ ใบตองถ้าเกิดเราผึ่งแดดสักพักหนึ่งเขาจะมีความนิ่มนะคะ ไม่กรอบ ถ้าตัดจากต้นมาเลยแล้วมาทำเนี่ยจะทำได้ยากใบตองจะแตกนะคะ ตัดตกแต่งปากกรวย แบบที่2ก็คือแบบที่เราตัดเป็นวงกลมไว้แล้วนะคะ เราก็จับม้วนเป็นกรวยได้เลยค่ะ แล้วก็กลัดด้วยไม้กลัดนะคะ เพื่อนๆถนัดแบบไหนก็เลือกทำแบบนั้นได้เลยค่ะ เตรียมมะพร้าวสำหรับที่จะขูดใส่ขนมนะคะ เราซื้อมะพร้าวจากตลาดที่เขาโม่ขายมาค่ะ ขอซื้อแบบที่ยังไม่ได้โม่แล้วก็ใช้แมวมือขูดแบบนี้เป็นเส้นสวยๆนะคะ แบบที่จะใช้ผสมในเนื้อขนมเราสามารถใช้มะพร้าวขูดขาวที่เขาชั่งขายเป็นกิโลได้เลยค่ะ หรือจะขูดมะพร้าวจากกระต่ายขูดมะพร้าวก็ตามสะดวกได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมส่วนผสมขนมเราเตรียมน้ำสำหรับนึ่งไว้ก่อนค่ะ น้ำจะได้เดือดพอดีนะคะ ใส่ใบเตยไว้จะได้หอมค่ะ ผสมแป้งทั้ง4ชนิดของเราเข้าด้วยกันนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็แป้งมันสำปะหลังค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกแป้งชนิดไหนก็ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าแทนได้เลยนะคะ เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ซึ่งจะมีความหวานละมุนกว่าน้ำตาลทรายนะคะ เติมในส่วนของมะพร้าวขูดแล้วก็แตงไทยค่ะ ปรับลดความหวานได้ตามชอบนะคะ ตามความหวานของแตงไทย ใครจะสะดวกนวดด้วยมือก็ได้ หรือใช้เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ จะเห็นว่ามีน้ำออกมาจากแตงไทยนะคะ เราจึงไม่ใช้น้ำกะทิ ใช้เป็นกะทิผงแทนค่ะ เพื่อลดปริมาณน้ำในส่วนผสมนะคะ จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนผสมขนมของเราเรียบร้อย เตรียมหยอดนะคะ วิธีการหยอดก็คือเสียบกรวยใบตองของเรากับรูลังถึงแบบนี้นะคะ เว้นระยะเพื่อให้ไอน้ำขึ้นด้วยค่ะ ตั้งกรวยตรงแล้วก็หยอดขนมของเราเกือบเต็มพิมพ์เลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะหยอดในถ้วยตะไลแล้วก็พิมพ์ซิลิโคนให้ดูด้วยค่ะ โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดที่เราเตรียมไว้นะคะ นำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณ 20-25 นาทีค่ะ สังเกตจากสีใบตองแล้วก็เนื้อขนมที่สุกใสขึ้นนะคะ ขนมของเราสุกเรียบร้อยค่ะ ขนมแตงไทยหรือขนมบ่าแต๋งลายของเมืองเหนือก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ลองทำทานกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ